รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
การพัฒนาขีดความสามารถของเด็กไทยมันต้องเริ่มตั้งแต่ทุกระดับของการศึกษา มันต้องเริ่มตั้งแต่ปฐมวัย ซึ่งเดิมเราไม่เคยดูแล มันเป็นไปไม่ได้หรอก ถ้าเมล็ดพันธุ์มันไม่ดีแล้วมันจะมาดีตอนสุดท้าย มันเป็นไปไม่ได้ เพราะฉะนั้นเนี่ยการศึกษาทุกระดับเนี่ยจะต้องปรับตนเองนะยกระดับคุณภาพขึ้น เพื่อจะส่งต่อคุณค่าที่ดี มันต้องกลับไปเริ่มตั้งแต่ตรงนั้นด้วย
การสร้างความสามารถในการแข่งขัน เป็นหนึ่งในยุทธศาสตร์ชาติระยะ ยี่สิบ ปีที่มีความสำคัญ เพื่อนำไปสู่การสร้างความเข้มแข็งให้แก่ประเทศ และการที่จะบรรลุเป้าหมาย และเพิ่มขีดความสามารถในการแข่งขันได้นั้น การเตรียมกำลังคนให้มีความแข็งแกร่ง มีศักยภาพ และมีความพร้อมที่จะเข้าสู่การแข่งขันทุกด้าน เป็นสิ่งจำเป็นที่สุด และเมื่อเร็วๆนี้สำนักงานเลขาธิการสภาการศึกษาได้จัดเสวนารวมพลังขีดความสามารถในการแข่งขันเพื่อรองรับ ไทยแลนด์ สี่จุดศูนย์
ในเรื่องของขีดความสามารถด้านการศึกษาของเรานั้น จากนี้ไปอนาคต ห้า ปี สิบ ปีข้างหน้านั้นเนี่ยตลาดแรงงานของเราคืออะไร สาขาอะไรบ้าง แต่ละสาขานั้นต้องการพัฒนาคนให้เกิดสามารถอย่างไรบ้าง เราก็พยายามที่จะปรับปรุงในเรื่องของความร่วมมือ แล้วก็ทิศทางที่เดินหน้าไป เพราะฉะนั้นในวันนี้เนี่ยเราจึงเชิญผู้ประกอบการที่เกี่ยวข้องกับการที่จะเปิดตลาดแรงงานให้มาคุยกันนะครับว่าอนาคตที่เราต้องการพัฒนาเด็กเยาวชนของเราเนี่ยเราจะร่วมมือกันอย่างไร แล้วทิศทางที่จะร่วมมือกันนั้นมันติดปัญหาอะไร เรื่องกฎหมายระเบียบข้อบังคับ เราช่วยกันอย่างไรบ้าง ซึ่งวันนี้นั้นก็จะมีท่านดรจรัสท่านก็ได้มาชี้ประเด็นสำคัญว่าจากประเด็นเรื่องของคุณภาพการศึกษา เรื่องของ ranking เรื่องของทิศทางเดินไปนั้นเนี่ยมันมีกติกาอย่างไร มีแนวคิดอย่างไร และที่มันเป็นคอขวดคืออะไร เพื่อที่จะสรุปเป็นวันนี้ขึ้นไปปรับในเรื่องของการบรรลุการศึกษานะครับให้เป็นรูปธรรมต่อไปโดยด่วนนะครับ
การพัฒนาขีดความสามารถของเด็กไทยต้องเริ่มตั้งแต่ทุกระดับของการศึกษา ซึ่งตรงนี้สิ่งที่เราต้องการก็คือว่าในระบบการศึกษาเนี่ยจะต้องทำให้เด็กสามารถที่จะรู้ตัวตนของตัวเอง รู้ว่าตัวเองชอบอะไร รู้ตัวเองว่าอยากเรียนอะไร อยากทำอาชีพอะไร มันต้องมีคนที่จะชี้แนะตรงนั้น โดยเฉพาะครูจะต้องทำหน้าที่ตรงนี้นะ เสร็จแล้วโรงเรียนหรือสถาบันการศึกษามีหน้าที่ในการที่จะต้องส่งเสริมในการพัฒนาศักยภาพของเขาให้เขาไปได้สุดๆ อย่างที่เขาต้องการ ให้เขาทำในสิ่งที่ถนัดที่เขาชอบ มันถึงจะประสบความสำเร็จ ต่อไปเนี่ยการเรียนที่เป็นระบบทางการเนี่ยมันจะลดความสำคัญลง เรื่อยๆ ไม่ได้หมายความว่าคุณต้องเรียนจนถึงมหาลัยจึงจะจบมีความรู้ทำงานได้มันไม่ใช่ แค่จบอาชีวะ แต่ถ้าเรามี ecosystem ที่ดี มีครูที่คอยช่วยแนะเขาอย่างดีเนี่ยเขาก็สามารถที่จะเรียนสิ่งที่เขาชอบที่เขารักไปได้สุดๆ และไปทำงานได้เลย แต่ว่าโรงเรียนหรือมหาลัยเขาต้องปรับตัวเองเป็นที่เรียนรู้ เป็นแหล่งของความรู้ที่สร้างจินตนาการให้คนที่จะมาสามารถที่จะมาสร้างนวัตกรรมต่างๆได้
การที่ประเทศของเราจะมีความเข้มแข็งได้เนี่ยมันจำเป็นที่จะต้องสร้างศักยภาพในการแข่งขันทุกส่วนนั้นเวลากระทรวงศึกษาธิการดำเนินการเนี่ยการศึกษาขั้นพื้นฐานแล้วก็การศึกษานอกระบบเนี่ยก็เป็นกลุ่มเป้าหมายหนึ่งที่เราต้องสร้างคนของเราให้พร้อมให้มากที่สุดในเรื่องของการที่จะมีความพร้อมในการแข่งขันซึ่งสิ่งที่เราทำก็คือการที่จะต้องสร้างให้ผู้เรียนของการศึกษาขั้นพื้นฐานทุกระดับแล้วก็กศน.ด้วยให้มีความสามารถในการคิดวิเคราะห์คิดสร้างสรรค์สามารถที่จะวิเคราะห์ปัญหาแล้วก็สร้างนวัตกรรมในการที่จะแก้ปัญหาได้ในพื้นที่พิเศษทั้งพื้นที่ชายแดนพื้นที่ท่องเที่ยวทั้งหลายเนี่ยก็เป็นกลุ่มเป้าหมายที่กระทรวงจะต้องดูแลเป็นพิเศษอย่างเช่นเกาะพีพีเนี่ยเป็นพื้นที่พิเศษที่แต่ละปีมีนักท่องเที่ยวมาปีละหลายล้านคนนั้นจำเป็นอยู่เองที่เราจะต้องสร้างให้คนเกาะพีพีเนี่ยมีความพร้อมในการที่จะรองรับนักท่องเที่ยวซึ่งการที่คนเกาะพีพีมีความพร้อมก็เป็นส่วนหนึ่งที่จะสร้างศักยภาพในการแข่งขันของประเทศเป้าหมายของโรงเรียนที่เกาะพีพีเราดำเนินการทั้งการศึกษาในระบบและนอกระบบก็คือการที่จะต้องทำให้เด็กของเราเนี่ยมีความสามารถในการคิดวิเคราะห์แก้ปัญหาสามารถทำงานกับคนที่อยู่ต่างวัฒนธรรมได้พร้อมกันนั้นก็ต้องมีพื้นฐานที่สำคัญก็คือพื้นฐานทางภาษาแล้วก็พื้นฐานในเรื่องของการที่จะเข้าใจสิ่งต่างๆที่อยู่รอบตัว